สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับครูหญิงสองวันค่ะ วันจันทร์และวันอังคารเด็กๆได้พบกับครูแนนกันไปแล้วใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้มาพบกับครูหญิงบ้างนะคะสองวันวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นั่นเองค่ะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าวันพฤหัสบดีสีอะไรคะเก่งมากเลยค่ะ สีส้มนะคะ ภาษาอังกฤษ orange ส้มค่ะ วันนี้ครูหญิงก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คำว่า mouth แปลว่า ปากนั่นเองค่ะ เด็กๆ เด็กๆพูดตามครูหญิงนะคะ M O U T H mouth ปากค่ะ เด็กๆได้ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันไปแล้ว ครูหญิงก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันค่ะ
ที่เราอยู่ได้วันนี้ เพราะมีการช่วยเหลือพึ่งพา อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ เราต้องเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูล สังคมให้เราเท่าไรต้องรักษาไว้อย่าได้มางเมิน ลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ ลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ สังคมเจริญหากเราช่วยกัน แค่เสียสละ ประโยชน์ส่วนตน มองทุกคนเป็นเพื่อนของเรา ลองใส่ใจกันเบาๆ เพื่อสังคมเราจะน่าอยู่กว่านี้ อย่าคิดว่ามันลำบาก มันไม่ยากแค่คิดที่จะทำ ลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ ลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ ถ้ามีคนถามก็ทำเพื่อส่วนรวม
เด็กๆได้ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันมาแล้วใช่ไหมคะ ครูหญิงก็มีหน่วย เด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงเรื่องกระทำอย่างรับผิดชอบค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะคะ ครูหญิงก็มีการ์ตูนมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เรื่องก้านกล้วยโตไปไม่โกงค่ะ ตอนชนแล้วหนีนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เราจะไปดูการ์ตูนกันนะคะการแสดงความรับผิดชอบจากการ์ตูนเรื่องนี้กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
ต่อไปไม่โกง ต่อไปเราจะไม่โกง เย้
ตอนชนแล้วหนี
ก้านกล้วยระหว่างน้ำเงินกับแดงนายว่าฉันควรเลือกสีอะไรอ่ะ
เขียวเมทัลลิก เขียวเมทัลลิก
อืมก้านกล้วยแปลกไปอ่ะเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
หรือว่าจะมีความรัก
ไม่มั้งนายสังเกตหรือเปล่าก้านกล้วยเดินขากระเพลกกระเพลกมีสีเขียวติดตามตัวแล้วสติก็ดูหลุดๆนะ
หรือว่าก้านกล้วยถูกรถสีเขียวชนแล้วหนี
ฮะงั้นต้องรีบพาก้านกล้วยไปหาหมอสิ ก้านกล้วยอยู่ไหน
ก้านกล้วย
อยู่ในนี้หรือเปล่านะ
ก้านกล้วย
รถสีเขียวเมทัลลิกเหรอรอยบุบสีฟ้านี่มันสีก้านกล้วยนี่นะต้องใช่แน่ๆเจ้าฆาตกร
อุ้ยเอออะไรเออ
เดี๋ยวก่อนพวกเรา คุณลุงครับรอยบุบนั่นฝีมือผมเองครับเมื่อเช้ารีบไปโรงเรียนเผลอวิ่งชนรถคันนี้ผมผมกลัวก็เลยไม่กล้าบอกใครขอโทษนะครับคุณลุง
ไม่เป็นไรทำผิดแล้วกล้ารับผิดมีความรับผิดชอบดีมาก
รับผิดชอบ ถ้าทำผิดแล้วควรจะยอมรับผิดไปเลยจะได้ไม่ต้องคอยกังวลและผลลัพธ์อาจจะไม่เลวร้ายก็ได้นะครับ
เด็กๆได้ไปดูการ์ตูนกันแล้วใช่ไหมคะสนุกไหมคะเด็กๆสนุกใช่ไหมคะ วันนี้ครูหญิงจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะในหน่วย เด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงค่ะเรื่องกระทำอย่างรับผิดชอบนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าหน้าที่ของตนเองที่ดีที่สุดคืออะไรคะการมีระเบียบวินัยนะคะเคารพกติกายอมรับและรับผิดนะคะ ในสิ่งที่ตนเองทำนั่นเองนะคะ และรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้มอบหมายมานะคะและกล้าที่จะรับผิดชอบและกล้าที่จะได้รับการลงโทษนะคะเด็กๆอย่างเช่นเด็กๆมีหน้าที่อะไรคะไปโรงเรียนต้องเรียนหนังสือใช่ไหมคะ แล้วคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆอะไรคะคือการเข้าแถวหรือว่าคุณครูทำให้ให้เด็กๆทำงานส่งคุณครูนั่นเองนะคะ ระหว่างนี้นะคะเด็กๆทำไมคะเรียนออนไลน์กันที่บ้านถูกต้องไหมคะเด็กๆก็ต้องเรียนผ่านคลิปที่คุณครูทำให้เด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆต้องมีความรับผิดชอบทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอนะคะส่งมาให้คุณครูดูนะคะ แบบนี้ก็เป็นการรับผิดชอบและทำหน้าที่ของตนเองนะคะ ให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้ถึงการกระทำอย่างรับผิดชอบของการเป็นเด็กไทยโตไปไม่โกงแล้วนะคะเด็กๆวันนี้ครูหญิงก็จะให้เด็กๆไปพบกับครูเล็กนะคะว่าครูเล็กมีกิจกรรมใบงานอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปพบกับครูเล็กกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ พบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นวันที่สี่ของสัปดาห์ค่ะ ในหน่วย เด็กปฐมวัยโตไปไม่โกงนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้กับคุณครูหญิงไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่อง การกระทำ อย่างรับผิดชอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเล็กก็จะมีใบงานให้เด็กๆทำเช่นเคยค่ะ ใบงานวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆพิมพ์ภาพด้วย วัสดุค่ะ สำหรับวัสดุวันนี้นะคะครูเล็กก็จะเอานะคะ ก้านกล้วยค่ะนะคะ แล้วก็ นี่ มะเขือค่ะนะคะครูเล็กจะเอามาพิมพ์ภาพลงบนใบงานด้วยสีน้ำนะคะค่ะ ในเมื่อเราได้วัสดุแล้วนะคะ เราก็เอามาพิมพ์ลงใน ใบงานของเราเลยค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆมีวัสดุอะไรที่เด็กๆจะพิมพ์ลงไป เด็กๆก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเล็ก ได้พิมพ์ ภาพ ต้นไม้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆมีวัสดุอะไร เด็กๆก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กพิมพ์เสร็จแล้ว เด็กๆก็ถ่ายรูป ส่งมาให้คุณครูดูเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูเล็กขอตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ